สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาดนตรีวันนี้นะคะ เรากลับมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 กันอีกเช่นเคยนะคะ และจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วสำหรับหน่วยการเรียนนี้นะคะ เรื่องบทเพลงและดนตรีในท้องถิ่นทางภาคใต้ค่ะ เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ นิยมนำมาใช้เล่นในเทศกาลต่างๆ เครื่องดนตรีที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ที่ทำให้ความรู้สึกคึกคัก เร้าใจ บทเพลงของภาคใต้จะใช้ภาษาท้องถิ่นและภาษามาลายูค่ะ ลักษณะของเพลงร้องพื้นเมืองภาคใต้ เพลงร้องเรือ เรียกกันอีกอย่างว่า เพลงชาน้อง เป็นเพลงกล่อมเด็กของชาวภาคใต้ ใช้ร้องปลอบขวัญเด็ก คุณครูมีตัวอย่างให้ฟังด้วยนะคะ
อาเออ น้องนอนเออนอนนายสบาย แม่เจอตั้งหลายควันเนยอย่าได้มาโลกโลน แม่เจอตั้งเซ ประกันช่วยกลมช่วยเวไอ้น้องนอน ควันเนยอย่าได้มาโลกโลนให้น้องเรานอนเนอบายเออ เดือนขึ้นเนอมันขึ้นมายายยาย เจ้าหน่อยเราตกภูมิไม้กล่าวตาปีใจมาแต่กรุง คนนู้มาแลงคนนี้มาก็เวอเจ้าน้อยปมมอไม่ตกลง กล่าวตาปีใจมาแต่กรุงต่อเดยจะลงเออมา
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายดีไหมคะ เรามาดูตัวอย่างอันต่อไปกันเลยค่ะ เพลงบอก เป็นเพลงที่ใช้สื่อบอกข่าวเหตุการณ์ต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆ ค่ะ
โอวานักยาก็ประกาศยก น้องนักยาศาสตร์ก็ประกาศยก ก็เป็นมรดกโลกของโลก เป็นมรดก นี่นับว่าโชคแล้วแน่นอน ของเจ้านครศรี ก็นับว่าโชค แล้วก็รบ
เป็นไงบ้างคะ นี่แหละค่ะคือลักษณะของเพลงบอกนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างเพลงต่อไปกันค่ะ เพลงนา ใช้ร้องเล่นในยามเก็บเกี่ยวข้าว เป็นการร้องโต้ตอบกันคล้ายเพลงเกี่ยวข้าวทางภาคกลางค่ะ
เขาได้เรียกใช้ตลอดเวลามานะครับ ผมก็จะ ร้อง เป็นตัวอย่างนะครับ อ๋อน้อง นะ วันที่9 กันยายน 2557เนนุชาเอ้ย
วันที่9 7เท่ากันยายน 2557นี่คุณเอ๋ย
เพลงนาได้ขึ้นทะเบียนสำเร็จ นับว่าสมศักดิ์ศรี ชุมพรได้รับการยกย่องสนั่นกองธานี
เป็นมรดกภูมิปัญญาเจเท่า วัฒนธรรมนี่มาของชาติพี่น้องเราเอ๋
ฟังแต่ท่านเอ่ยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ
ย
เนนุชเอ๋ย
ทางกระทรวง ได้ออกประกาศ นิจานังเอาเป็นหลักฐานแล้วบ่งชี้เป็นหลักฐานบ่งชี้
ค่ะ นี่ก็คือเพลงนานะคะนักเรียน มาดูลักษณะของเครื่องดนตรีกันบ้างนะคะ ลักษณะเครื่องดนตรี และเสียงของเครื่องดนตรีที่ใช้ในบทเพลง โทนชาตรี เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี เป็นเครื่องหนัง มีเสียงในการตี เป็น จง และถ้ำ ฆ้องคู่ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่ใช้กำกับจังหวะ ใบหนึ่งให้เสียงสูง อีกใบหนึ่งให้เสียงต่ำ กลองชาตรี เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กลองตุ๊ก ใช้ประกอบการแสดงโนราและหนังตะลุง ปี่ใน เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า ทำจากวัสดุไม้เนื้อแข็ง มีรู6รู ใช้เป่าดำเนินทำนอง ประกอบการแสดงโนราค่ะ เรียกอีกอย่างว่า ปี่โนรา ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองกันบ้างนะคะ เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองสามารถนำมาเล่นและร้องได้ตามความสนใจ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและท้องถิ่นดังนี้ค่ะ 1. เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญในท้องถิ่นและของชาติ 2. ช่วยผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน 3. ใช้ประกอบพิธีกรรมในประเพณีสำคัญต่างๆ และ 4. แสดงถึงความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ จบบทเรียนกันแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 แล้วมาพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ